นี่ก็เป็น เตาแกลบนะครับ นี่เป็นพัดลมหอยโข่งนะ ที่เราซื้อมาใหม่แทนไอ้ตัวตัวเก่ามันกินไฟนะครับ ไฟของเราก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์นะครับ ก็จะเป็นฟรีนะครับ ตอนนี้จะเป็นการประหยัด ประหยัดไฟแล้วก็หรี่ไฟได้นะครับ นี่หรี่ให้ ไม่แรงนี่แรงนะครึ่งครึ่งหนึ่งนะ แรงเกินไปก็ ไม่ได้นะครับ นี่ก็คือไฟ ที่ออกมานะครับ เราก็นึ่งข้าวเหนียว เนาะ นี่ไฟออกออกแรงแล้วโอ้ยไม่ได้ เรามาดูกัน ได้อยู่นะครับ ต้องปิดฝาไว้นะ เพราะว่าอะไร เถ้าของแกลบนะมันไอขึ้นมานะ ก็เป็นยังเป็นขั้นทดลองอยู่นะครับ ยังดีไม่พอนะเรา อันอื่นมันดีหมดแล้วนะแต่ว่าแบบ ไอ้พวกเถ้าแกลบนะมันยังขึ้นมาอยู่เราต้อง เราจะเลียนแบบเขาหรือว่าเราจะคิดค้นเราอีกเอาเองนะ อยู่ที่เรานะ ไฟก็แรงอยู่นะ ทุกอย่างฟรีครับ ไฟเราก็ใช้ดึงจาก แสงอาทิตย์เนาะ เราก็เสียตังค์แค่ซื้อเนี่ยพัดลมหอยโข่งนะ นี่ก็อายอายขึ้นมาแล้ว แรงอยู่นะ ดูมันจะเปิดให้ดู ไฟมันขึ้นมา เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่ถ้าแบบทำให้มันดีกว่านี้เนาะเราจึงต้องพัฒนาอีกนะ ให้มันดีกว่าเดิมตอนนี้มันยัง ดีไม่พอนะครับ ถ้ามันดีแล้วผมจะมารีวิว ว่า ทำยังไงเนาะหรือว่าแบบ ใส่อะไรก่อนขั้นตอนการใส่นั่นใส่นี่นะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย